แฟนๆฟินแซวแน็กชาลีเป็นแมวแล้วหลังสาวดังคนนี้ป้อนข้าว อีกหนึ่งคู่ที่ถูกจับตามองค์ความสัมพันธ์ระหว่าง เก๋ไก๋สไลเดอร์ หรือเก๋ไก๋ณัฐิชานามวงศ์ และพระเอกสุดฮอต แน็กชาลี เราจะเห็นโมเมนต์น่ารักๆของทั้งคู่อยู่บ่อยครั้ง แฟนคลับต่างลงเรือจิ้นหนักมากแม้ทั้งคู่ออกมายืนยันว่าไม่ได้เป็นแฟนกัน ล่าสุดสาวเก๋ไก๋ได้เผยคลิปไปทานอาหารด้วยกัน มีนาทีที่ป้อนข้าวกันด้วยโดยสาวเก๋ไก๋พูดว่า รักใคร ชอบใครก็ขยำให้คนนั้น พร้อมแคปชั่นระบุว่า ป้อนข้าวให้กับคนสิ้นหวังค่ะ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมมีคนเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเคี้ยวข้าว เครื่องหมายสี่เหลี่ยมแก้มตุ๋ยนานๆขุนพี่จะออกทีทานให้หย่อยนะคะ ท่ามกลางแฟนคลับฟินจิกหมอนคอมเมนต์กันบอกว่า โอ้ตอนแรกจะหลับหลับ เปิดตอตอ มาเจออันนี้ตาสว่างเลยทีเดียว น่ารักกบเครื่องหมายสี่เหลี่ยมณัฐิชาลี ชอบชาลีเวอร์ชั่นนี้จังเรียบร้อยมากนี่มันแมวชัดชัดรักใครชอบใครก็ขยำให้คนนั่นโอเค ป้อนด้วยงุ้ยเป็นต้น